พี่น้อง คันฝนตกลงมาก็บ่อึดเนาะอยากเนาะกินเด้ บัดนี้ก็สิพามาเก็บแมงกอกจ้า โอ้ย กัดกันเฮ็ดหยังล่ะ โอ้ย แมงกอกออกรอบเดิกจ้านี่ เดี๋ยวนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ต้องหลับต้องนอนกันดอกเนาะมื้อนี้เนาะ ออกจากไต้อึ่งจับอึ่งแล้วก็มาจับแมงกอกต่อจ้ะ โอ้ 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 โอ้ย ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลย สอดส่องไฟหาจังซี่คันมันดอกอะ แล้วลิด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  นี่แหละ ในขวดนี่จ้ะ เห็นอีกแล้ว เห็นโตมันแล้ว มันอยู่นี่ นี่ อยู่นำเหง้าอ้อยจังซี่แหละนี่ แมงกอกแม่ไข่ ตัวน้อยๆ แต่เห็นไข่เต็มท้องเด้พุ้นน่ะ เพิ่นน่ะ เอาพี่น้องเบิ่งทางนี้ เบิ่งดู เบิ่งดู อันนี้ตัวผู้ ตัวน้อยๆ เบิ่งตัวแม่ตัวใหญ่ๆ นี่ อยู่กันเป็นคู่เลยนี่ พุ้นน่ะ มีการกัดปากขวดเฮาไว้พุ้นดิ โอ้ย นี่อีกตัวหนึ่ง ก็บ่ตกแต่โดนๆ พุ้นเนาะ ฝนนี่ก็ดี อ๋อ พี่น้องเบิ่งแมงกอกแม่ตัวนี้ดู เดี๋ยวมาเฮ็ดโขหูดูพุ้นน่ะ นิ้วมืออุ้ยกับแมงกอกแม่ดู พุ้นน่ะ อู้ย ตัวบักใหญ่คัก มึงตัวผู้มันได้กินตัวแม่มันก็บินตกปกเล็กลงนี่ เก็บเลย ทอดกรอบๆ รสดีโรยบัดนี้ โอ้ย แซ่บ แซ่บ คืนนี้บ่ต้องนอนกันเลยจ้านี่ ออกจากอึ่งก็มาไต้แมงกอกแล้วนี่ นี่ เบิ่ง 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 เบิ่งนางกำลังมีความสุขกันดู พุ้นน่ะ เอาทีละตัวก่อน นี่ตัวแม่ อึ่งแม่ไข่ตัวนี้แม่พี่น้อง เออ เบิ่งดูพุ้นน่ะ โอ้ย ชุบ นี่ เอาเลย ออกยางคามือนี่ละบัดนี้ อ้อ อย่ากัดกัน อย่ากัดกัน เออ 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 ตัวผู้ ตัวนี้ก็ตัวผู้ ตัวนี้ก็ตัวผู้ ตัวผู้มันจะหัวใหญ่ๆ ปากใหญ่ๆ แข้วคมๆ ส่วนตัวนี้ตัวเมีย มันจะมีไข่ นี่จ้า หัวมันสิน้อยๆ ตัวแม่ ไข่เต็มท้องเลยนี่ ปากน้อยๆ นี่ ตัวแม่ ตัวนี้ตัวผู้ หนวดใหญ่ๆ ยาวๆ ปากใหญ่ๆ โอ้ย ม่วนแท้เนาะ ม่วนอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่หลับบ่นอนดอก มื้อนี้หากินอย่างเดียวจ้ะนี่ โอ้ย แมงเม่าก็เข้าปากคน หย่ำตึมกันซะเนาะ พุ้นน่ะ หนูสิงตาสวดอ่ะ โอ้ย แมงก็เข้าดัง เออ กัดกัน โอ้ย อุ้ย เข้าไปอยู่ในนี้ อันนี้กำลังสิต่อดากกัน อยู่ในขวด ทั้งคู่เลย นี่ตัวแม่ตัวผู้บ่ได้เห็นมัน นี่กำลังกัดต่อดากกัน เอาตัวแม่ก่อนเลยเฮา ตัวผู้มาทีหลัง เนี่ย เบิ่งดู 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 เพิ่นกำลังมาประสานกันพุ้น โอ้ย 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 แมงเม่าก็หลาย เนี่ย ใกล้สิได้เคิ่งขวดแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่งตัวนี้ นี่เพิ่นแล่นหากินผู้สาวเด้อเนาะ พี่ผู้สาวอยู่พี่ โธ่ นั่นคู่หนึ่ง นี่ตัวแม่ โอ้ย พูดอะ บินลงมาพี่อีก คู่หนึ่งอยู่นี่ บู๊ อันนี้ตัวใหญ่ๆ ไซส์บิ๊กๆ อันนี้สี่ตัวบัดนี้ สองคู่บัดนี้ พูดนะ โอ้ย เนาะ มึงดู ต่อดากกันนะ เห็นแหละ อยู่นำกันล่ะสู โอ้ย ขี้กระตือกฮ้องยามมื้อคืนแล้วบัดนี้ ย่างคักหลาย ตรงนี้หลายคัก พู้นน่ะ มันบินมาหากันน่ะ จักว่าจักโต สาม สี่ พู้นน่ะ โอ้ ฮอดขี้เข็บ เบิ่งดู เบิ่งดู พู้นน่ะ ขี้เข็บอ่ะ ตัวนี้แม่อ้วนคัก ไข่เต็มท้องอาญะอยู่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เธอจะรีบไปไหน จ๊ะเอ๋ นี่ นี่แน่ จะไปไหนเหรอจ๊ะ โอ้ย แม่นอุ้ยฟางนอนแล้วติบาดนี่ จับแมงก็บ่ถืกหูบาดนี่ ไปยังมาพ้อตาอึ่งใหญ่อีกแล้ว พู้นน่ะ อึ่งเด้นี่พี่น้อง บ่แม่นลึง โอ้ย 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 ใส่ล่ะ คือหลีดีแท้ ตัวนี้ไหม มาอ้วนมาใหญ่มาไข่ดีแท้ ปาดโธ่ มาโตใหญ่คักใหญ่แน่แท้บาดนี่ เข้าขวดก็สิบ่หลมบาดนี่ พูดไหม เออ โอ้ย ลมขี้ตม บัดนี้สิเห็นอึ่งตัวนี้แล้วเบิ่งอุ้ยสิได้บ่ บ่นึงหันจับอึ่งบ่ทันแหม นี่ ได้อีหลี กับมันจอรอไปนำกันนี่ล่ะ จ๊ะเอ๋ เธอจะไปไหนรอด เอา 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 พู้นน่ะ เป็นคู่ เป็นคู่เลย เอาตัวเดียวๆ นี่ก่อนคันสั่น หลายคัก โอ้ย บนแล้ว พุ่นแล้ว ไปอยู่ในขวด เนี่ย เธอสิไปไส อยู่ในนี้ เบิ่ง เบิ่งเพิ่นกำลังสิวางไข่ดูพี่น้อง เบิ่งดู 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 ต้องให้วางเลย ศัตรูอ้อยคัก อึ่งกับเพาะอึ่ง หลุดมือคน อึ่งกันหนีแล้วละ ใส่อีกแล้วบุ อึ่งก็เลย โอ้ย แมงกอกใหญ่พี่น้อง ใหญ่อีหลีเด้นี่ โอ้ย ใหญ่กว่าโป้มืออุ้ยอีก เบิ่งดูพุ้นน่ะ ขวดก็สิบ่ล้มบ่เนี่ย ตายบ่ คาจูรูอยู่บ่เนี่ย
พี่น้อง แมงกอกนี่บ่แม่นตั้งแต่ว่าเป็นอาหารที่ว่าแซ่บอย่างเดียวเด้จ้ะ ราคาก็ดีพร้อมจ้ะ แมงกอกที่มีตัวผู้ตัวแม่ที่อยู่รวมกันนี่จ้ะ ชั่งกิโลขายกิโลละ 500 บาทจ้ะ แต่ถ้าเป็นคัดเอาแต่ตัวแม่กิโลก็เท่าโตพุ้นเด้จ้ะ สูงขึ้นไปอีกจ้ะ เก็บกันยาวๆ เก็บกันมันๆ อีหลีจ้ะ มื้อนี้ก็เก็บแมงกอก เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเติบจ้ะ ได้เต็มขวดโค้กใหญ่หนึ่งอะโลดจ้ะนี่ มื้ออื่นเช้าก็สิเมนูนี่ล่ะจ้ะ ขั่วแมงกอกจ้ะนี่ อู้ย แซ่บคักเด้จ้านี่ เอาจ้าพี่น้อง เก็บกันมันๆ เก็บกันยาวๆ จนว่าฮอดตอนนี้ประมาณตี 1 ตี 2 ได้แล้วจ้านี่ นี่แหละจ้า วิถีไทบ้าน ชีวิตแบบบ้านๆ ถ้าฝนตกลงมานี่ก็ความอุดมสมบูรณ์ บ่ว่าสิเป็นอาหารการกินก็หลายคักจ้า สะออนสะออนจ้าแมงกอกนี่
เก็บไปเก็บมาก็สิเต็มขวดอีหลีแล้วจ้านี่
มันดีจ้านี่
โอ้ยพี่น้อง อุ้ยละเมื่อยแล้วล่ะ เอาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ ขออำลาพาจากพี่น้องก่อนเด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อสิได้รับคลิปใหม่ๆ กับวิถีไทบ้านจ้า อยู่กินแบบบ้านๆ จ้า นี่แหละจ้า ฝนตกฝนลงมากะ อาหารการกินก็สิอุดมสมบูรณ์แหน่จักหน่อย อันนี้ก็ต้องเก็บออกจ้านี่ แมงกอกนี่มันเป็นศัตรูต่ออ้อยเลยจ้านี่ มันมาผสมพันธุ์กันแล้วก็วางไข่แล้วก็มาเจาะอ้อยเจาะหยัง เฮาจะเกิดเป็นด้วงจ้า เห็นก็ต้องเก็บออกจ้า เป็นอาหารชั้นเลิศของอีสานเฮาเลยจ้านี่ ไปละจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องฮักเด้ออีสานชาแนลอีกรอบหนึ่งจ้า